น้อยมหัศจรรย์ ธิดาลำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพชรบ้านแพง
ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานน้ำโขงที่โคนบุญคุณข้าวเหนียวฮีตครองโบราณโอบกอดหัวใจอีสาน ไว้ เมื่อ ปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลัง ถอย ซอกคนเสมอกว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้ คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อาจอนุญาตให้เราอ่อนแอ แต่ความพ่ายแพ้ บ่ได้แปลว่าต้องมองคนหมอลำเสียงแค่ พินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอ อายบอกฮักกันแนวรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้ของบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเพื่อนคนต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกว่าฮักกัน ต้องสอบให้ผ่านวิชา จีน เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพิณ ต้องมีสาวแดนดิน นนบ่ลืมให้เกียรติความจน ว่าเจ้าคนหากิน นานบ่ลืมให้เกียรติความจน ยิ่งเว้าลาผู้นำทางของทุกคน มาจากให้บ้านเดียวกัน
คนก็ไปหลายแล้ววะ คนก็ไปห่มมันหลาย คนก็ไปห่มหลายแล้ว
ไปกันต่อในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ เอาพี่น้องฟังในรอบนี้สักก่อนกันแล้วกันนะคะเด้ ขอเสียงทีมงานมากกว่านี้ตั้งเนจ้า คุณพ่อคุณแม่ลูกคุณพ่อน้องกันเด้อจ้าเด้อ ฟังลำเพลินละมันสว่างหัวใจ ละพอจะมาถึงกำที่ทำไม่น่ายายนางสิลาเครื่องลง นางสิปงเธอเครื่องไว้ลอยเล่นแม่นาที ละ ใจพี่กะเทยกำหุ่น ใจพี่กะเทยกำพี่มาลอยลงให้น้องกัน เล่นพนันนกกินหัวเล่นมะงูนกกินหางในการ ใจ นะ โอ้ยเล่นได้มาเห็นไอ้ใจงามเพิ่นเพิ่นมาเห็นไอ้ใจงามเพิ่นเพิ่นต้องให้เฮิงคอยขอบอกกับพันบ้านเมืองกลางเขตทินแดนไหนมีผู้จองหัวใจไปน้องคุณพี่มาเมื่อนี้มีคนคุมหรือบ่มาเมื่อนี้มีคนคุมหรือบ่คนบ่มีหลักก่อนขอบอกกับพันตัวฉันนี้ โปรดพิจารณาไม่ต้องหาเลี้ยงชั่ว ไม่ต้องหาเลี้ยงชั่วจากบ้านมาด้วยใจอาวรณ์เพราะเธอต้องทนทุกอย่างลำบากอดหลับอดนอนจากบ้านมานกแค่คอนจากบ้านมานกแค่คอนถึงที่สอนรับไว้เป็นแฟนถึงที่สอนรับไว้เป็นแฟน โอ้ยเธอไม่อ่านสายตามาใส่โอ้ยเธอไม่อ่านสายตามาใส่แสดงใจพี่น้องเอาเขาลงจอนเป็นผู้ย้อนจากน้อยนิ้วดีมีไม่ตีนใจอะไรนั่งลงกลางคนไกลบ้านไกลเมืองไกลต่อคนไกลบ้านไกลเมืองไกลต่อผู้ลงใจไอ้เอาไว้ใจแล้วเห็นแล้วหน้าไม่คง รักจะเรียกเธออาภาพหัวใจเธอมีอยู่เลยแม่ใจกระดองเอาบ่เอาบ่ละอายเอาได้ละบ่สาวบ่ลำเสียได้ไอ้บ่บ่นำเสียได้ไอ้บ่บ่นำกลุ่มสาวบ่ลำมันไปกับกันเทินก็กันเทินนอสาวบ่ลำมันพอกันเทินนอมาสาวบ่ลำ มีองค์น้ำลอยลงคนเดียวย้อน เบิ่งไหลน้ำพอแทนมันพ่อมีไผน้องหัวใจว่างอยู่มีไผน้องหัวใจว่างอยู่บ่มีผู้คือน้องว่าลอยลองอยู่กันอยู่น้ำนั้นอายสิเห็นแนวใดอยู่น้ำนั้นอายสิเห็นแนวใดแล้วแต่ใจผู้ชายบ่ว่าเลยทางน้องว่าเลยทางน้องทางน้องทางน้อง ไปกันตอนนี้เราอีกแล้วกันค่ะ ไปย้อนฟอนไว้กันนะคะเด้อ การส่องแสงตาก็แค่ตาตาลอยพอไว้เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยผิดบังละน้อ บ่เคยนั่งทานเคยผ่านมาไอ้สมยิ้มรอจนน้ำตาไหลคลอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถึงก้อนที่ขาดไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดที่คอยอ่อนใจมาคนวันนี้นอน้องหัวใจล้นจะพอแต่คนเคยหายแรงใจ เอาคนที่น้องบอก น้ำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเป็นสันน้ำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องเป็นสันสายเบิ่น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 เอาสมเนื้อขากันจริงไอ้ก็สิ่งให้เศร้ามาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เพียงแต่ว่าสำนีนักว่าสำนีก็เลยลงหักนาง แต่พอไปยังศาสนาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยยิ้มนางน้อยให้คอยเอานอนคือพละอายจึงมากมาจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าสีทองทอดอตอดอตอดอตอนนำเขา ยังไงจ้า เป็นออกาศแต่ยังมีงานห้อยอารออยู่ที่ดูเพลงวันพอน้องใจคือว่าทอน้ำตาไหลฟูน้ำบ่ได้บวชดูน้องเออน้องห้อยอายุที่ขึ้นมาอยู่เกรงใจให้ นางลานางลาลูกอายนางลานางลาลูกอายขอหวังไว้เนอตาลุงนายฝากนกพาว่าเกสีสะเกตน้องห่างไปไหลทางแม่นพันใจตายเป็นที่น้องจักที่ทางตายมาตรงเพียงเพียงคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มามาฟังน้องแม่นพ่อลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยยังไว้ก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนหัวใจให้คืนโอ้ให้คืนโอ้ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า นี่ โอ้ยมันมาด้วยกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ มือสินิ้วรัตนาพรหอดไว้แฟนที่มาชมด้วยเทวา ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนรักช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยเรียงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลาโอ้แฟนจ้าอย่าลืมแม่ค่ะไอ้มาหมอลำใจ ทำได้บอกผู้สอนว่าได้ยินอาจารย์ตามนักคริผู้เพียนก่อนลั่นที่อาสอนหอกลับในแค่สมมาแม่เนี่ยเรียกโอ้ดอกไม้เสียงจังได้ลำหาอีกโรงเรียนจังหวัดได้ สียังว่าให้บุญคุณผู้ผู้อยู่ตรง สียังว่าให้บุญคุณผู้ผู้อยู่ตรงให้ดำรงเอาไว้เพื่อใจให้ซอยแยงเห็นแจงเปิดทางมีมองเป็นหักลำกองหอบประกอบบ่ได้ ใจอย่างไรลูกยังสู้คนอยากคนจากลาเดินคนคนที่ทา อาชีพหมอลำก็จึงบูชา หมอลำ บูชาขอแค่หนึ่งศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ กายจะให้คนสู้ทำความงกมาดังกล่าวไป เส้นชัย ภาวนาจะเป็นเส้นชัยขอแค่แรงใจขอแม่เป็นเวลา ขอเคียงข้างดวงใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างดวงใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่าบ่นมองฟังลำนองมันใหญ่ให้บ้านเดินดึงให้รอยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอยให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ ให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ผู้พนักงานได้เงินเหลือใจดอกจุ่มเออด้วยจุ่มเออให้มีคนนับหลายทั้งเป็นแฟนชายที่สุดท้ายก็ไป อันคนตามตาอยู่หน้าให้ตามสักทาง ความสุขก็อย่าได้มาเผชิญความสุขก็อย่าได้มาเผชิญน้องเชิญที่ชมชม หากมีงานจะเอาวันเก่าอย่าลืมสาว รัตนาพรก็พร้อมยินดี รัตนาพรก็พร้อมยินดี ให้น้องมีแฟนแฟน ได้ออกมาไปไหนห้องใจดอกคือเก่า ออกมาไปไหนห้องใจดอกคือเก่ารัตนาพรเจ้าเจ้าขอกินข้าวดอกมา เดินลงปากสะพานง่ายยังน้ำโลกพอที่หนูยังคง ต้องใจแฟนบ่มีสิน ชมรมสามหัวเบอร์จ้า สาวหัวเผลอเอาคนเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆว่าต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรเปิดบ้านน้ำไทยมามีเรื่อยมามาถึงวันนี้พอมีหน่อยต้องเกียดปลดบ่อยไปบ้างเถอะนะมาเป็นงานที่มันเฮฮา ที่ว่ากระชุ่มกระชวยไม่ยอมไปทุกข์ มาผู้วันผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเป็นนาหารแล้วมีแต่คนสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน ผู้สาวหัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้ว เจ้าหัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้วก็ได้แหกเอวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนานที่มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าไม่นางอย่ามาอย่าด่าละลิ้นพาลูกไปพอมีสุขใจฝันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาแต่หัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเอ็ดไม่ได้ไม่ตายแน่ มันไม่ทางแก้สุขสุขสันยกก่อนจากเป็ดจังหอยออกอาการสุขเมือนำกัน มาเดือมามวน ดังไหนก็ดังดัง ด้านซ้ายบ้างไงจ้า ขอบคุณค่ะ ผู้สาวหัวเพอ ขอเสียงให้เลย ขอบคุณค่ะ ผู้สาวหัวเพอขอเสียงให้แล้วก็ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างใดให้เต้นนานที่มันสุขใจต้องขออภัยเด้อข้าให้ยาอย่ามาอย่าด่าละนิ่งให้ลูกให้บ่มีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลา แต่หัวมาผ่อนคลายผ่อนคลายเด็กบ้านหลายๆไม่ตายแน่ มันมีทางแก้สุขสุขสันยกก่อนจะเป็นจังหอยออกอาการสุขเบือนกัน มาเด้อมามวนชมรมสาวเบือนกัน มาเด้อมา เสียงปรบมือสุดยอดจ้า เสียงปรบมือนะคะ Thank you
โอ้ มาพลัง
จึงการไม่เอาบองก็โอนค่ะ
นี่
อันคุณแม่คะจับได้เด้ออย่าดึงหนูเด้
<laughs> จุกระไม่เอาบองโปรนกรุงเกรียง
ขอบคุณค่ะ
มาทางนี้ดูหลาย
แม่งกับพ่อแม่งเนาะแขกไม่ได้รับเชิญนี่ลอง
เอาธรรมดาย่ำเกี่ยวเขา
ลองว่าสันเขาแต่ปากนักร้องโอ้ จ้า ยังก็พ่อ บอกเอ่ยมดอิงยิ้มเนี่ย
เราบอก
พ่อพ่อพ่อ
เนี่ย
พ่อมาเบิ่งผีบอนนั่นบ่
อืม
อาย ให้หนูเอิญพ่อซะเนาะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้องอุ้งอิงส่งเสียงดังๆแน่จ้า ป้าตีโถ โอ้ย เก็บเสียงไว้เว้าในเด้อแม่เด้อห้องดังหลายบ่มีเสียงเว้าได้มาเอื้อน จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อเด้อให้ลาสูซะก่อนมาฮอดสุรินทร์แล้วบ่ให้ลาสูบ่ได้เด้
เออ พุ่นอ่ะทั้งทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งใบเลขแข้งก็ทั้งพุ่นอ่ะ พุ่นพุ่น
อันมาหลายจังซี่นั่นบ่ได้มาเบิ่งหมอลำได้พ่อ
มาเบิ่งอย่างลูก
มาขอเลข
มาขอเลขนั่นเย่แล้วแจกอยู่เห็นว่านั่นน่ะ
อยู่ว่าเลย
นั่นน่ะเขาไปหอดหลังห้าน
เอียง โอ้ย
อย่างเดียวเลย
แต่ว่าหนึ่งน้ำเล่าทุกรอบอยู่ได้หรอพ่อ
เห็นว่าได้ตัวไหนนั่นน่ะตัวไหนนั่นน่ะ
ตัวใดเนี่ยล่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
โอ้ย
มากกว่า
อย่ามาให้หมอลำเบิ่งซาจ้าแต่นินยังไม่มีไผจ่ายค่าอันนั้นหวยพวกคนอยู่หมอลำก็ได้ เอียงก็จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงอีหลาขอฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อจ้าเด้อปล่อยไปแล้วค่ะพ่อแม่
ปล่อยแล้วตอนนี้หนึ่งล้าน
แม่ค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนแล้วค่ะจะเขา
หนึ่งล้านแปดแสนแล้วผ่านมา
จะเขาเกาแล้วพ่อ
ผ่านมาสองมือแล้วนะครับกับงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
แม่ค่ะ สาวสมหน่อยค่อยหักค่ะ
มืออื่นสิปล่อยเต็มๆครับมืออื่นเป็นงานบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับมืออื่นเชิญชวนพี่น้องสุภูสุคนไปเอาบุญน้ำกันเด้อไปกินของผู้ได้ยังเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องมืออื่น
จ๋า
มืออื่นได้ยังเลี้ยงพี่น้องไปยาม
เดี๋ยวก็บอกหูได้
เป็นบุญบ้านเพื่อนสาวน้อยแพงนะครับไปไปล่ำงานเนาะมืออื่นเชิญชวนพี่น้องทุกท่านร่วมทำบุญด้วยกันกับน้อง
แม่